ภารกิจจิตอาสาของมูลนิธิวินวินนะครับลงพื้นที่ช่วยผู้ป่วยย่านรัตนาธิเบศร์ในจังหวัดนนทบุรีนะครับพบปัญหาประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือครับ
เป็นที่ทำการอ่าของสหกรณ์ชุมชน เพราะว่าพี่น้องเราทุกคน สองร้อยเก้าหก อ่าเก้าหกเพราะว่าเราไม่ได้รวมซอย
วันนี้นะครับมูลนิธิวินวินของเราก็มาลงพื้นที่ที่ซอยรัตนาธิเบศร์ซอย สิบสอง นะครับ วันนี้นะครับเรามากับว่าที่สสนนทบุรีเขตหนึ่งแล้วก็ทีมพมรวมถึงอาสาสมัครในพื้นที่ที่เป็นสหกรณ์ชุมชนด้วย วันนี้ครับเรามาเยี่ยมคุณยาย คุณยายเนี่ยมีภาวะความพิการไม่สามารถเคลื่อนไหวได้
เอ่อ เข่าเสื่อมจ้ะ เพราะฉันกินยาหมอมาหลายปีแล้ว ไม่เคยได้หยุดเลย
อืม
มันนานๆมันจะแป๊บพะทีเนี่ยค่อยชั่วนานแล้ว ก่อนโดนใหม่ๆสองเท้าเนี่ย ยังไม่ได้เลยจ้ะ ฉันละกลุ้มใจจะตาย
เข้าห้องน้ำนี่คุณยายเข้าไง
ลูกฉันเขาเอาเข้า
เอ่อ คือว่าแม่น่ะเป็นความดันเบาหวาน แล้วแม่ก็ล้มลงตรงนี้ แกก็เลยเสียวขา แกก็เลยเดินไม่ได้ พี่ก็เลยต้องมาดูแลแกตลอด ก็ประมาณ หก เดือนนี่แหละค่ะ เพิ่งล้มอะค่ะ แต่ว่าเป็นเบาหวานนะกินยามานานแล้ว
แล้วก็มีคุณตาอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานกว่า สิบ ปีครับ วันนี้ครับเราได้รวบรวมทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนครับเข้ามาช่วยเหลือ
ถ้าในในส่วนของพมนะคะ จากกรณีที่ลงมาในในส่วนของคุณยายนะคะ คุณยายเล็กเนาะก็คือคุณยายยังไม่ได้มีบัตรประจำตัวคนพิการ ก็แนะนำในเรื่องของสิทธิสวัสดิการ ก็ให้ทางคุณหมอประเมินออกหนังสือรับรองความพิการให้ แล้วก็เดี๋ยวทางพมค่ะ จะทำเรื่องจดทะเบียนเป็นคนพิการ แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเบี้ยคนพิการนะคะ แล้วก็ เอ่อสิทธิ์ในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านสำหรับคนพิการค่ะ เอ่ออีกอีกเรื่องหนึ่งเนาะก็ในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ ถ้าเกิดว่าคุณยายมีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งในบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยสามารถระบุผู้ดูแลได้หนึ่งคน ผู้ดูแลเนี่ยสามารถใช้สิทธิ์ในการกู้ยืมเงินประกอบอาชีพของทางพมโดยไม่มีดอกเบี้ย เพื่อที่ว่าจะมาลงทุนค้าขายหรือทำอาชีพอะไรที่แบบว่าทำอาชีพไปด้วยดูแลผู้ป่วยไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการส่งเสริมให้เขามีอาชีพมีรายได้ แล้วก็มาดูแลคนพิการดูแลผู้สูงอายุต่อ บ้านหลังนี้เนาะก็จะเป็นพี่ชายพี่ชายค่ะ ก็จะเป็นผู้พิการติดเตียงอยู่แล้วค่ะ อันนี้คือเขาก็ได้รับสิทธิสวัสดิการในเรื่องของเบี้ยคนพิการค่ะ
เราเองนะครับก็พยายามที่จะเพิ่มไม่ว่าจะเป็นผู้พิการสวัสดิการผู้พิการหรือผู้สูงอายุ เพื่อที่จะให้เขาสามารถอยู่ได้ในแต่ละเดือน แล้วเรื่องต่อมาก็คือเรื่องการส่งเสริมอาชีพของผู้ดูแลผู้ป่วยนะครับ หลายเคสที่เราเข้าไปก็คือผู้ดูแลผู้ป่วยก็จะต้องละทิ้งงาน หรือว่าไม่ได้มีงานประจำที่ทำแล้วทำให้ขาดรายได้ตรงนี้ไป คนที่ดูแลผู้ป่วยก็สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ถ้าวันนี้นะครับเราอยู่ในชุมชนที่มีความเข้มแข็งร่วมมือร่วมใจกันร่วมกันดูแลกันไม่ว่าปัญหาใดๆเราจะมีปัญหาคนพิการปัญหาผู้ป่วยติดเตียงภาครัฐและภาคประชาชนร่วมดูแลด้วยกัน สิ่งนี้ครับจะทำให้สังคมของเราสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้